สวัสดีครับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ พาเพื่อนๆมาอยู่แถวอำเภองาว ลำปางนะครับ พามา สำรวจหน้างาน เช็คงานด้วยนะครับ ชมการทำงานด้วยสำหรับ เพื่อนที่ติดตาม นะครับ ก็ยังไม่เยอะนะครับ เป็นช่องเล็กๆ สองร้อยห้าสิบ คน สองร้อย กว่าๆนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ให้ความสนใจกับการสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับ รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ พามา สำรวจหน้างาน นะครับ ชมหน้างานเช็คงาน พร้อมด้วย บรรยากาศครึ้มๆนะครับ อากาศสบายๆ จาก ผลกระทบของพายุสุริกนะครับ พายุสุริก นะครับ ก็ พายุก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานก็ เปิดใหม่นะครับ หน้างานเปิดใหม่ ครับ วันนี้ เทเสา ครับ เทเสา สะพานรถไฟนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเก็บภาพเก็บ รายละเอียดนะครับ กับการทำงาน นะครับ คลิปก็จะยาวเรื่อยๆแหละนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันเพื่อความบันเทิงนะครับ เพื่อความบันเทิง นะครับ ชมเพื่อความบันเทิง การทำงาน ที่ เพื่อนๆอาจจะ ไม่เคย รู้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ว่าการ สร้างทางรถไฟเขา ยากลำบากขนาดไหน ครับ ต้องใช้เวลานะครับ เสาแต่ละต้น กินเวลาเป็นอาทิตย์นะครับ ครับ มันเทหลาย step นะครับเพื่อนๆเทหลาย step แต่ละ step step ขึ้นไปก็จะไปถึง หัว pier ที่เสร็จแล้วเพื่อที่จะรองรับ คาน อาร์ girder นะครับ วางพาด เพื่อที่จะอะไรลงหินประหลาด วางไม้หมอนวางรางนะครับ หลายขั้นตอนนะครับ หลายขั้นตอน นะครับ เราก็จะ พยายามทำคลิปให้สั้นๆนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ ติดตามชมกันเยอะๆนะครับ ก็เป็นสาระเป็นความบันเทิง ฝากด้วยนะครับ เพื่อนๆฝากติดตามขอบคุณครับ ไปก่อนนะครับ